ขอบคุณลูกค้าจังหวัดมหาสารคามนะคะ ตัวนี้ NT 141 Max นะคะ ตัวนี้กำลังจะเติมน้ำมันเกียร์ลงไปค่ะ
เร็วครับ
141 Max ค่ะ ตัวนี้นะคะ พร้อมของแถมนะคะ
เพราะว่ามัน
ราคาอยู่ที่
เหนียวเนาะ
42,000 บาทนะคะ พร้อมของแถม มีน้ำมันเกียร์แบบนี้ให้2ตุงนะคะ มี ตัว สกีแล้วก็มีตัวสลัก2ตัวมีกันฝุ่นให้นะคะ
ตัวเตะ แม่งเลย
42,000 บาท เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ NT 141 Max ค่ะ รับประกัน 1 ปีเต็มค่ะ สนใจโทรสอบถามได้นะคะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ร้านเราจัดจำหน่ายโครงตานกโครงมุ้ยเล้งบางนา โครงสยามคูโบต้านะคะ แล้วก็มิตรชาวนาโกลเด้นโบนะคะ มีหลากหลายยี่ห้อนะคะ สนใจโทรเข้ามาสอบถามราคาได้ค่ะ มีของแถมให้ทุกตัวนะคะ ตัวนี้ก็เติมน้ำมันเกียร์เข้าไป
มันเกียร์ครับเบอร์ 140 เหนียวครับ
นะคะ ขอบพระคุณลูกค้าจาก
เพราะว่า
จังหวัดมหาสารคามค่ะเดินทางมารับ
รถมันต้องเรียนแบบ อุตลุดมาล่ะมันก็ต้อง
NT 141 Max หน้าร้านนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
รอเลี้ยงเฟี้ยงพวกนี้แหละครับมันจังสิดี ก็มันเกียร์ เกียร์มันใช้พวกนี้เนาะมันเฟี้ยงมันเกียร์ มัน